เรื่องของไฟป่าเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็กำลังพลหลักๆเลยนะฮะแล้วก็ยังมีส่วนอื่นด้วยนะที่เขาเข้าไปในพื้นที่ช่วยดับไฟป่าก็คือเจ้าหน้าที่ทหารนะฮะล่าสุดเนี่ยผบ.ทบ.ท่านก็บอกนะฮะบอกว่าทุกภาคส่วนต้องร่วมด้วยช่วยกันกรณีเรื่องของไฟป่าเนี่ยโดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเปิดเผยถึงปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ว่าปัจจุบันพื้นที่ป่าในภาคเหนือกว้างใหญ่มากนะฮะการที่จะแก้ปัญหาโดยเฉพาะเรื่องหมอกควันไฟป่าทำได้ยาก ขณะเดียวกันการรับรู้และความร่วมมือของประชาชนยังน้อยครับเป็นหน้าที่ของคนที่เกี่ยวข้องในการสื่อสารให้ประชาชนรับทราบสิ่งสำคัญอยากให้ผู้นำท้องถิ่นรวมถึงทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ผ่านไปให้ได้ ซึ่งจุดความร้อนที่เกิดขึ้นมากมายในภาคเหนือนั้น อาจจะเกิดจากธรรมชาติหรือจากมนุษย์เองถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากพวกเราทุกคนต่อให้ทหารหรือหน่วยงานที่มีเครื่องมือพร้อมก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับโดยกองทัพบกยังคงสนับสนุนในภารกิจการดับไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่องครับ
สิ่งสำคัญก็คืออยากให้ทางผู้สื่อข่าวไม่ใช่เพราะผู้สื่อข่าวพวกเราหมายถึงว่าในหลายๆด้านแม้แต่ผู้ในท้องถิ่นหรือผู้นำในท้องถิ่นต่างๆทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันนะถึงจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้เราก็เห็นแล้วนะจุดขึ้นมากมายในช่วงที่เราบินผ่านมานะไฟป่าฟันไปซึ่งอาจจะเกิดจากธรรมชาติหรือหรือมนุษย์ทำขึ้นมาก็แล้วแต่นะ แต่เป็นสิ่งที่ที่ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือทุกฝ่ายไม่ได้ร่วมมือกันเนี่ย ต่อให้ หน่วยงานแม้ว่าทหารเองมีเครื่องมือไงมากมายแค่ไหนก็ทำไม่ได้แก้ไขไม่ได้
อันนี้เราต้องมีการปลุกจิตสำนึกตั้งแต่เยาวชนขึ้นมาเลยป่ะครับ
ใช่ ใช่คือมันทุกส่วนทุกภาคส่วนต้องต้องระดับเด็กๆซึ่งตอนนี้ในส่วนของ
อ่า
ของหน่วยงานของจังหวัดเนี่ยที่ดีขึ้นในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่า ส่งทีมงานลงไปสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนแล้วก็ร่วมมือกันนะเพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันมีปัญหา มันมีปัญหาที่ที่กว้างใหญ่มากโดยเฉพาะประชาชนนะที่กระจายอยู่เราก็เห็นแล้วพื้นที่มันกว้างใหญ่ไพศาลหมู่บ้านบางหมู่บ้านเนี่ย นะ นะอยู่ห่างไกลมากประชาชนก็ไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะ